สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารที่สามสิงหาคม เหมือนเดิมค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยที่สิบของเล่นของใช้ค่ะ ไหนเจอคุณครูแอนต้องทำยังไงคะ อ่า ครูแอนทักทายก่อนก็ได้ โป้งชี้กลางนางก้อยก่อยนางชี้กลาง ก้อย นี่นิ้วหัวแม่มือ เอาใหม่นะคะโป้งชี้กลางนางก้อย ก่อยนาง ชี้กลาง ก้อย นี่นิ้วหัวแม่มือ ดอกบัวตูม บัวบาน บัวตูม สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ พร้อมจะไปเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องชื่อของเล่นใช่ไหมคะ อ่า ชื่อของเล่น มีหลายอย่างเลย ชื่อของเล่นที่เราเรียนไปเมื่อวาน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องชื่อของใช้ เด็กๆรู้จักของใช้ไหมคะ ของใช้ก็คือของที่เราเอาไว้ใช้ไม่สามารถเอามาเล่นได้เนาะ ของเล่นมีหลายอย่างเห็นไหมคะที่เราเรียนไปเมื่อวานเยอะแยะเลย ชื่อของเล่นหลายๆอย่าง อ่า อันไหนเป็นของเล่นของใช้ อันนี้เป็นของเล่น อันนี้เป็นของใช้ นี่ นี่แหละค่ะ หนังสือเป็นของใช้ เด็กๆจะเอาหนังสือมาเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าหนังสือเป็นตำราเรียน เอาไว้ขีดเขียน ทำให้เรามีทักษะต่างๆ เนาะ ค่ะ วันนี้วันอังคารเราก็จะมาเรียนเรื่องของใช้นะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ แก้วน้ำ แก้วน้ำเป็นของใช้หรือของเล่นคะ ค่ะ เป็นของใช้ หนังสือเรียน เป็นของใช้ อ่า ภาพที่ครูเอามาให้ดูเห็นไหมคะ ทุกอย่างที่อยู่ในนี้ ดินสอ คลิปหนีบ สมุดบันทึก เครื่องวงกลม เทปใส กาว ไม้บรรทัด พู่กัน แว่นตา สิ่งเหล่านี้เป็นของใช้นะคะ ไม่ใช่ของเล่น อ่า ดินอะไรคะนี้ ดินสอ ปากกา นี่ปากกา แบบนี้ ดินสอ แก้วน้ำ นี่แก้วน้ำ อืม อะไรอีกคะ หนังสือ สมุด อ่า สมุดบันทึก หนังสือ หรือแม้แต่ กระเป๋าแบบนี้นะคะอันนี้เป็นของใช้โทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถืออันนี้เป็นของใช้นะคะไม่ใช่ของเล่นนะลูก เขาเรียกว่าเป็นของใช้อ่า นี่ค่ะไดร์เป่าผมหวีอันนี้เป็นของใช้นะคะ รองเท้าก็เป็นของใช้รองเท้ามาเล่นได้นะคะเอารองเท้ามาเล่นกันไม่เอานะคะเป็นของที่อยู่ข้างล่างด้วยไม่ควรเอามาเล่นเลย นะคะ เมื่อวานนี้ ครูแอนก็ ให้เด็กได้ท่องคำคล้องจองเก็บของเนาะ ของใช้ก็เหมือนกับของเล่นค่ะ ของใช้เหมือนตรงไหนเมื่อใช้เสร็จแล้วต้องเก็บค่ะ เช่นดินสอเมื่อเราเขียนเสร็จแล้ว ทำงานกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆก็จะต้องปิดฝาให้เรียบร้อยเอาไปใส่กล่องดินสอใช่ไหมคะ สมุดหนังสือใช้เสร็จแล้วเก็บให้เรียบร้อย แก้วน้ำ รองเท้า ยิ่งรองเท้าเลยต้องเก็บให้เรียบร้อยตั้งแต่ ตอนที่เราถอดเลยใช่ไหมคะอืม เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองร้องเพลงนี้กันเนาะ เด็กๆจำได้ไหม เพลงอะไร เพลงเก็บของไว้ให้ถูกที่เห็นไหมคะเห็นของที่อยู่ในชั้นไหมคะเมื่อเราเก็บของถูกที่ทั้งของเล่นและของใช้ มันก็จะเป็นระเบียบตู้นี้นะคะมีทั้งของเล่นและของใช้ของเล่นก็จะอยู่ในชั้นเห็นไหมคะส่วนของใช้เช่นหนังสือ กระป๋องกล่องต่างๆก็จะอยู่ในชั้นตรงนี้เป็นระเบียบแล้วดูดีเนาะอ่ะเดี๋ยวมาทบทวนเพลงนี้กันเด็กๆลืมหรือยัง ทำท่าพร้อมกันเลยนะคะสาม สอง หนึ่งเก็บของไว้ให้ถูกที่เก็บดีๆอย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บคน มาช่วยกันเก็บทุกคนหนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดีหนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดีอีกรอบหนึ่งนะคะ เก็บของไว้ให้ถูกที่เก็บดีๆอย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคนหนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดีหนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดีเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วย คนเก่งใช้ของ เก็บเอ่อเล่นของเล่น เสร็จแล้วต้อง เป็นไงคะ ต้องเก็บให้เรียบร้อยค่ะ อ่าวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรม นะคะภาพใดเป็นของใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวันเราต้องใช้ทุกวันเลย อ่าคุณครูแอนมีภาพดาวที่ดาวสีเหลือง ขยะเปียกขยะรีไซเคิลขยะทั่วไปขยะอันตรายแสดงว่านี่เป็นภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ถังขยะ ก่อนทิ้งต้องดูด้วยนะคะว่าต้องทิ้งตรงไหน ทิ้งอย่างไร อย่างยิ่งขวดน้ำนะคะ จะต้องทำอะไรคะ ย่อให้เล็กก่อนเอาไปใส่ถังขยะทั่วไปนะคะ ถังขยะทั่วไปนะคะ อุ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ ถังขยะรีไซเคิล เพราะว่ามันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ใช่ไหมคะ อ่า และภาพดาวสีชมพู นั่นก็คือภาพอะไรคะ แปรงสีฟัน ถูกต้องแล้วค่ะ แปรงสีฟัน มีหลากหลายสีเลย อ่า ถังขยะ แปรงสีฟัน ภาพใดเป็นของใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวัน อ่า ใครตอบดาวสีเหลือง เอามือจับผม ใครตอบดาวสีชมพู เอามือจับแก้ม ครูแอนจับแก้มนะ เพราะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ดาวสีชมพูนะคะ แปรงสีฟันเป็นภาพของใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวัน แต่ถังขยะก็เป็นของใช้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ส่วนตัว คนอื่นก็สามารถนำมาทิ้งได้ใช่ไหมคะ โอเคนะคะ วันนี้คุณครูก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรม worksheet ตามไปนะคะ วันนี้ครูแอนก็ฝากนะคะ ให้เด็กๆได้ส่งภาพกิจกรรมการทำความดี จิตอาสาต่างๆ ช่วยผู้ปกครอง รวมถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติ ครูแอนก็มีกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ ได้ถ่ายภาพคู่กับคุณแม่หรือครอบครัวในหัวข้อวันแม่แห่งชาติส่งมานะคะ ในห้องเรียนของเรา วันนี้ครูแอนลาไปแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันในวันพรุ่งนี้คอยดูนะว่าใครจะส่งภาพมาคนแรก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย